ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพสู้ขู่สู่คนครับมื้อนี้พบพ่อกับเฒ่ากิติชัยอีกแล้วครับมื้อนี้เฒ่ากิติชัยมาตามสัญญา FC หลายๆคู่หลายๆ คนโทรมาหาเฒ่ากิติชัยว่าอยากเห็นฟาร์มกบของคุณหมอวิสิตใจมัน แล้วก็อาจารย์ชวีวันใจมันเฒ่ากิติชัยก็เลยมาตามสัญญาครับเอาบาดนี้ใจเฮาเฒ่ากิติชัยสิพาไปเบิ่งครับเชิญครับพ่อแม่พี่น้อง อ่านี่คือเส้นทางยางเส้นทางยางได้ยินว่าปีหน้านี่ก็สิได้ถนนคอนกรีตมั้งนี่ถ้าเป็นนั้นว่าสบายถ้าได้ถนนคอนกรีตปีหน้าได้ยินได้ยินข่าวแว่วๆว่าทางเทศบาลเพิ่นสิให้ถนนคอนกรีตนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับตอนนี้เฒ่ากิติชัยกะมาฮอดบ้านคุณหมอวิสิตใจมันแล้ว เอาสวัสดีครับ คุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนูเชิญครับ
เออเออเออ ได้แล้ว โอ้ทั้งพี่อาจารย์สวีวันเนาะ
จ้า
เอามือนี้อาจารย์สวีวัน
สวัสดีค่ะมาอะไรค่ะ
มีหยังสิเว้าสู่ฟังแหน่มือนี้เห็น FC เพิ่นต้องการอยากสิเห็นหลายๆอย่างในบ้านของคุณหมอนี่แหละถ้าเฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้มีหยังที่สิให้เบิ่งแหน่ ทั้งที่พร้อมที่สิให้เบิ่งอีหยังแหน่เอาอาจารย์แนะนำให้บอกแหน่มีอีหยังแหน่สิให้เบิ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
ขอบคุณ FC ค่ะ ที่สนใจอาจารย์ชวีวันค่ะ
อืม อืม
ติดตามมาเมื่อนี้ว่าได้ศูนย์สวนของเรานี่ว่ามีอย่างแน่ที่ไอเป็นสัตว์พระราชาของพ่อหลวงค่ะ
ครับ
ของพ่อหลวง
ครับผม อันนี้
ที่สิเป็นศูนย์เรียนรู้อะเริ่มแรกนะคะ
อืม อันนี้ไม่หยัง
เริ่มแรกอันนี้คือบ่อน้ำที่เฮาสิจัด ไออะไรนะ
อ่า
บ่อน้ำจัด มันหยังเนาะมาเสียอหยังเนาะ
ลืม
โอ้ยลืมซื้อ
บ่ศักดิ์สิทธิ์บ่ศักดิ์สิทธิ์
เอาบ่อน้ำสักเสียก่อนเนาะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เออหมองนี้ที่เฮ็ดเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้พี่น้อง มามาล้างหน้าล้างตาย่ำมาชม
โอเค
อืม
ค่ะว่าสิเฮ็ดตกแต่งให้มันงามๆแหม
อืม มี อืม มีหอดศาลาพักร้อน
จ้าศาลาพักร้อน
อันนี้ อันนี้เขาเอื้นโดม
เอ่อโดมโดมศาสตร์พระราชา
โดมศาสตร์พระราชาค่ะเฮาสิ
โดม ศาสตร์พระราชอันนี้
สามารถปลูก
ปลูกหมดซุแนวอยู่นี่ ของอยู่ของกินพร้อม
อันนี้ตอนนี้ปลูกยังบักบวบ
รอบแรกปลูกบักบวบค่ะบักบวบกับเพชรไปทางโดมนี่คุ้มแบบให้เฮายางอยู่ในห่มใต้ห่มไปเลย
อืม อืม ในเบิด
ค่ะปลูกบักพริกบักเขือ คือคือคือไม้เนาะค่ะบ่ทันได้เป็นหน่วย
อันนี้ไม่หยังนี่ อันนี้บะเขือหรือหยังนี่
บักเขือบักพริกบักกะแยง
อ่า อ่ามีเบิด
มีเหมิดบักทั่วต้นบักบวบมอนมันเบอรี่
หัวก็เริ่มปลูกหรือ อันนี้ปลูกได้โดนไปไหนแล้วอู้หัวก็ออกมาเลย
เริ่ม อ๋ออันนี้ปลูกได้ จนมันเป็นดอกเป็นผลละค่ะ
โอ้นี่เนาะ
ได้ประมาณบ่พอเดือน
โอ้หน่วยบักบักบวบยาวต้นนี่อันนี้มันบักบวบยาวสมมติถ้ามันคุ้มเนี่ยโอ้ที่สวยเลยนี่เนี่ยท่านอาจารย์
สวยจ้า
นี่สวยครับ
มันก็สิบ่ได้ย่างแดดเนาะ
อันนี้มันหยังนี่ อันนี้เขาเอิ้น
กระบองเพชรหูกระต่าย
เป็นเป็นยา
เป็นยาค่ะ ดูดไขมันออกจากเส้นเลือดวาสนาในไอ้
อ๋อ อ๋อเป็นยา
ในกระเจ้าวิจัยมาเนาะ
โอ้ทั้งที่มันบักทัว
ค่ะ
ทั้งที่
บักทั่ว
เอาเอา
ผมกินผมกินตัวนี้ล่ะพี่หนูที่เฮ็ด
ผัก
อืม
ให้เฮาบ่อ้วนแหม
อ่าอ่านี่นี่นี่
พุงบ่มีเลย
นี่กระบองเพชรนี่ที่
ครับตัวนี้ล่ะพุงบ่มีเลย
กระบองเพชร โอ
มีหมดซุแน้ว อัน
มีเบิร์ดสุแนว
เพราะมันเป็นได้
อันนี้ก็พักพักไส้พักมะระขี้นก
ละพี่นก อันนี้สวนเลี้ยนดู
ไอ อันนี้อะไรนะเนี่ย
ยาง อืมมัน
ไอ อันยังก็คือบักบักอีหยังหอมๆแม่ตำบอแมนผู้
ใบ ใบผู้ใบผู้ นี่หยัง
พริกไทย
เอโอบอกพริกไทย
ปลูกไปได้ก็ลืมเนาะ
พริกไทยโอ้
กู้มาปลูกเลย
ปาด ทั้งพี่แม่นหอประชุมเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสัมภาษณ์คุณหมอ
อ๋อ อเนกประสงค์ค่ะ
ที่มาสัมภาษณ์คุณหมอหอ
อาคารอเนกประสงค์
อาคารอเนกประสงค์
ประชุมเพิ่น ทั้งพี่ที่พี่ขอขอสัมภาษณ์คุณหมอ ตรงนี้คุณหมอเพิ่นเฮ็ดหอประชุมไว้เพื่อต้อนรับพี่น้องที่มาเบิ่งงานนะครับแต่คิดว่าคงสิเป็นปีหน้าพุ่นละปีหน้างบประมาณ
อันนี้คือเจียงหน้าปู
ฮะ
อันนี้เจียงหน้าปู
ยังหน้าปู อันนี้หอประชุมสามารถบรรจุคนได้หลายหมายไหนคุณหมออันคุณหมอลองอธิบายดูอ่า
ฟังนั่นค่ะ
น่าจะได้
อืม อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมหมอวิสิตครับอ่าสำหรับอาคารอเนกประสงค์นี้
อืม
สามารถจุผู้เข้าร่วมประชุมหรืออบรมนี่ก็ได้อยู่ประมาณอ่า40
ประชุม อบรม
คนครับ
สี่สิบคนสบาย
แต่ว่าคันนั่งกระจายแบบรอบนอกทั้งทั้งบริเวณนี่80 คนได้ครับ
อ่าก็แปลว่าตรงนี้เฮ็ดเตรียมไว้ถ้าให้พี่น้อง มาศึกษาเบิ่งงานบ่ว่าที่เป็นด้านพืชเศรษฐกิจพอเพียงต่าง ๆ ทั้งเบิด มาเบิ่งงานได้
ครับ ครับได้ครับได้
โอเค
เพราะว่า
มาเบิ่งงาน
ต้องการสุขภาพ
อืม
ดีนะครับสุขภาพดีเฮาบ่มีการซื้อขายเฮาอยากได้เฮาเฮ็ดเองเพราะว่าสิปลูกกินเอง
อืม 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 อืม
นะครับ หรือว่าการออกกำลังกาย
อืม
เพราะว่าการดูแลรักษาแต่ละมื้อนี่สิเฮ็ดให้ร่างกายเราแข็งแรง
อืมอืม โอเคครับผมครับผม
นะครับ
เดี๋ยวนี้ FC โทรมาบากเอ่อโออยากสิเบิ่งอันฟาร์มกบชัดๆขอเบิ่งจักสิบนาทีเนี่ยได้บ่
อ๋อครับผม ครับก็ให้ทางอาจารย์สุริวัฒน์นะครับพาไปผู้อ่าดูแลเพิ่นครับ
อืม เพื่อนที่เป็นผู้อธิบาย
ครับผม
วิธีการเลี้ยงวิธีการทั้งเบิดแล้วก็ให้ไปเบิ่ง
ครับ ครับผม
ให้ไปเบิ่งชัดๆอย่างเต็มหูเต็มตาเลยสำหรับ FC นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญ
อ่าไป
ตามมาค่ะ
ไปไปไป
อืม
จากหอประชุมไปนี่ไกลปานใดคุณหมอ
อ่า
ไปหาฟาร์มกบ
สามสิบเมตรป่ะ
โอ้บ่ไกลดอก
ยี่
สาเหตุถามนี่ผู้เฒ่า
ยี่สิบกว่าเมตรอยู่แล้ว
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าสิย่าง
ผู้เฒ่าสิย่างแต่เรื่องมันมันมีกันนั่นละ
เอากบก่อนมาสิ
เอากบเอากบขอชมกบว่าซั่น
ยังรัดจังเลย
FC ถามมาว่า เพิ่นเป็นอาจารย์สอน ผู้แม่บ้าน ผู้พ่อบ้านนี่เป็นหมอ อยู่กับ FC โออยู่กับอันเข็มฉีดยามาตลอด คุณหมอก็อยู่กับช็อกมาตลอดจังไดยังพากันมาเฮ็ดรายการนี้ที่นี่ FC ก็เลยสนใจ
จ้ะ
อยากสิให้มาถ่ายทำชัดๆให้เบิ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
อืมมันมีอยู่ซ้ำนี่ล่ะเพราะนั่นก็เลยสิถ่ายทำให้ FC เบิ่งคักๆเลยว่ากบที่เพิ่นเลี้ยงเนี่ยมันเป็นจังไดไปจังไดมาจังไดถ้า FC อยากมาเบิ่งงาน
ค่ะ
อันนี้ได้
ค่ะ
FC อยากมาเบิ่งงานได้สบายแม่นบ่
ยินดีต้อนรับจ้า
ยินดีต้อนรับได้ตลอดเวลา
จ้า
อืมอืมสถานที่
แต่ว่า ช่วงโควิดเด้อ
เอ่อช่วงโควิดนี่ก็คงสิบ่ทันมีผู้ใดมาดอก
จ้า
ก็คงสิถามกันไว้
เออ ทำกันไว้
สมมติถ้าบิดโควิดแล้ว
ค่ะ
ก็
แล้วก็เป็นหยัง
ถ้าส่วน ถ้าส่วนราชการเด็กเขาเจ้ามาเบิ่งงานวิดโควิดนั่นต้อนรับได้ทุกเวลา
ได้ทุกเวลาค่ะ
อ๋อทุกหน่วยงาน
จ้า
อันนี้เป็นอย่างนี้
กบคือกันค่ะ
อ๋ออันนี้ที่กบที่ที่ FC อยากมาเบิ่งเอาทายบาดเนี่ยทาย
จ้า กบที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ทายเบิ่งทายเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหามีหมองเปิดบ่คุณคุณคุณมันเปิดให้เบิ่งอยู่คุณทาย
เปิด นั่นเลย
ทายครับนี่มันนี่อ๋ออาจารย์เชิญเข้ามาพี่มาอธิบายให้เบิ่งหนึ่งหมดทางทางที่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 
อ๋อ นี่ค่ะ
มีบอสนี่ทั้งเบิดมีหลายปานใดเนี่ย อาจารย์เนี่ย
ฉันก็บ่ได้นับแล้ว
คาดว่า
คาดว่า แล้วมันหลักหมื่นนะมันหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะ
ประมาณหมื่น
ค่ะ มันมันหลายกระช่าง
อืม ทั้งเบิดมีจักกระช่าง
หากระช่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหากระช่างค่ะ
หากระช่าง
เพราะว่าตอนเขาไอ้สั่ง
อ๋อประ อืม
สั่งมาเลี้ยงเนี่ยเขาสั่งสามสิบกิโล
อืมอืม
โลหนึ่งมันก็หาร้อยตัวแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มันก็หมื่นก็โตเนาะค่ะเนาะเฮาเฮาบ่ได้นับบ่ได้เนี่ยมันมันหลาย
อืม นับบ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งเบิดหากระช่างนี่สิ
ค่ะ
FC เบิ่งทั้งเบิดเบิ่งหากระช่างเลย
จ้ะ
อัน
อ่า
อาจารย์ละวินบ่มันมีอยู่หกกระช่าง
หัวกระช่องช่างบ่
หกกระช่างสิ
เออพอ หนึ่ง
ใช่ละ
อันนี้สอง
หนึ่งสองสาม
สามสี่ห้าหกพูด
หก
โอ้ขอสวัสดี
อยู่พุ่นอยู่
อ่าหกกะทีพี่น้องเบิ้งทั้งหกอันนี้เนาะอันนี้มันเป็นแม่พันธุ์ที่ไหนเอามาเบิ้งแม่พันธุ์โอ้ย
ค่ะหัวกระชัง แม่พันธุ์กับบักใหญ่
นี่แต่ตัวใหญ่ตัวนี้คุณอ่ะ
แต่ว่ารุ่นเดียวกันนี่ละเพียงแต่ว่าคัดตัวแม่ไปไว้แต่เป็นแม่พันธุ์ในซื้อ
จ้า
อ
เข้ามาแม่พันธุ์
เออืเขาคัดคัดที่มันสมบูรณ์ใหญ่ใหญ่แน่เอามาเป็นเตรียมเป็นแม่พันธุ์มันพอพันธุ์อยู่ในนี่พร้อมค่ะ
ม อืมคุณ ย่ำฝนตกมันห้องบ่นี่
โอ้ยห้องฝนบ่ตก
ห้องบดขึ้น
เอ้า
ฝนบ่ตกกับห้อง
ห้องอยู่เบดมือเบดขึ้น
ห้อง
อันนี้ก็ช่างที่หนึ่งแม่พันธุ์ก็ช่างที่สองนี่
ห้องตาเศร้าๆพุ่นน่ะ จ้ะ ครั้งที่สองก็เป็น
โอ้ รุ่นนี้นี่มันถ้าสมมุติเขาจับขายเนี่ยได้ได้จับต่อโลน
ค่ะ
เอ่อมัน
สี่ตัวลง
สาม
ประมาณ
สามสี่ห้า
สาม
ประมาณนี้
กับสามสี่
ค่ะ
อ่า
ห้าหกมีเบิดเพราะว่ามันมันใหญ่บ่เทอกัน
มันขะกันพร้อม
อ่า อ่า
เพราะว่าเอามาครั้งแรกก็คือสามสิบกิโล
อืม อืม
สามสิบกิโลนี่เอาเป็นสองกระช่างแรกนี่เป็นลงลงลงเป็นหวกเนาะ
อืม
ก็ลูกลูกออสซื้อมาสามสิบโล
อืม อืมอืม
มาขยายออก
อืม
ได้ทั้งหมดมาเป็นหกกระช่างนี่
หกกระชัง
คาดว่าเดี๋ยวนี้อยู่ประมาณตันนะครับ ตันเศษเศษ
เบิดเนี่ย
แมนครับ
อ๋อ
จ้า
มันธรรมดาตัวนี้
พอปกตินี่คือ
จ้า
อ่าเลี้ยงสองเดือนกว่าๆได้แล้วละตัน ตันกว่าจาก
อืม เดี๋ยวนี้สมมติพี่น้อง
จากลูกออสสามสิบโล
เพิ่นอยากมาบูชาไปกินนี่ได้บ่นี่
ได้
เออพุละโลสองโลนี่มาบูชาเอาก็ก็
เขาขายทั้ง เขาขายทั้งหน้าฟาร์มน้ำ
ก็ ขายนาฟาร์มให้ได้
ทั้งหนาฟาร์มทั้งพี่ทั้งน้องก็มาเอาไปกินโดยบ่ต้องซื้อดอก
อ๋อ แต่ว่าผู้ขาบ่กล้ากินดอกเห็นมันเต้นแล้ว <laughs> ที่โตนโมหยังดอก
ครับ
เห็นมันโม้ยน่าฮัก เดี๋ยวนี้เงี้ยกินนี่ใส่เงี้ยอย่างเดียวเดี๋ยวเขาบ่เงี้ยนำเนี่ยเงี้ยกบเนี่ยอยู่นี่มีบ่
อ่าใช่ใช่มันมีหลายรุ่น
เนี่ย
ครับแต่เป็นแต่เป็นลูกลูกออสหรือหวกเนี่ยก็ใส่อาหาร เขาเลย มันจะเป็นไส้ของมันเอง
อ๋อ
ต่อมาก็กบระยะกลาง
อ๋อ
กบเล็ก กบระยะกลาง แล้วก็กบใหญ่เขาจะเขียนไว้ข้างถุงเลยพวกนี้
อืมอันนี้แม่นเงี้ยมันบ่น
เขาจะเขียน แต่ว่าเดี๋ยวนี้จากเนี่ยกบเลยกลายมาเป็นเนี่ยของอันปลาแท่น
มันอยู่ตัวแล้ว
อันอัน
มันอยู่มันอยู่ตัวเหรอครับ
โอ้อันนี้แม่นเงี้ยมันบ่นี่
แกนแกนแกนอยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณหมออันอาจารย์ฉวีมาอันเอาเงี้ยให้กินโตฟาร์มที่สองนี่นะครับให้เบิ่งเนี่ยเอาเอาเอา
เออ ตากเอาขันตากออกจากสาดให้มันลงมันสิเต้นบึ้มเลย
เอา ลองมองลงเขามาไทยเขามาไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆ FC คักๆอันถ้าเอาเงี้ยให้มันจะเป็นไดเอาเงี้ยให้
ให้อาหารมื้อละสองเที่ยว
อ๋อ
เท่าแล้ว
อืม
น้ำสีดีก็เตรียมกับไปรดอินทผลัมค่ะต้องสูบค่ะบ่แรงก็สูบไป
อืม อ๋อ อืมพูดอ่ะ
ค่ะ
ยากมันเป็นเงี้ยระบาดเนี่ย
ต้องเอามาวานทั้งที่มันสิตั้ง
เอาทั้งทั้งนี้ลูก
ต้องพี่น้ำ
อ่า
เอากล้องมาแล้ว
ต้องพี่น้ำอืม
พอพอพอตัวนี้เขา
อืม
เขาเดี๋ยวน้ำบอกแน่แล้ว
อืมโอ้โห
มันเต้นขึ้น
อ๋อ
แล้วมันมันเต้นมันออกกำลังกาย
อืม
เอา
อืมพุ่น
ออกกำลังกาย
เรื่องพุ่นสร้างภาพนะ
แข็งแรงค่ะ
สร้างภาพภาพโคตรจ่อๆให้อันพี่น้องเบิ่งนี่ชัดดูโพสต์ลงจ่อๆอ๋อโอ้ยเนี่ยมันสิเต้นมันสิเต้นกล้องเลย
อ่าเอาเอาลงไป ค่ะ มันจะ เต้นกัดกล้องเนาะ
มันสิเต้นอันนี้
มันจะเต้นกัดกล้องนะ
ขอ
อืมเนี่ย
คะ
ขอขอแนะนำครับ ขอแนะนำ
อ่า
ฮะ
อ่าสแลนเราใส่นี่เป็นสแลนแปดสิบนะครับ
อ่า ที่เอามามุ่งมุ่งมุ่งแดดเนี่ย
สามชั้น แมนครับ ต้องใส่สามชั้น
ต้อง ต้องใส่ทั้งเบิดสามชั้น
มันจะค่อยสิอยู่
อ่า
เพราะว่าเฮ็ดให้ตากบมันเป็นตาตาบอดนะครับ
อืมเพราะว่ากบ
กบจะบ่เป็นตาบอดพอหลายๆหลายๆเอ่อหลายๆฟาร์มว่ากบตาบอดสืบเนื่องจากกบพบ
โอเค จ้า
มัน
กับแสงตะวันโดยตรง
อืม
มันตามันติบอดนะครับ
อืมก็เลยต้องต้องต้องใส่สามชั้น
ใส่ใส่สแลนใส่สแลนตัวเทิงนี่ครับ
อ่า
ตัวมุ่งตัว
ทั้งเบิดจ้ะ
ยางหนานะครับ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์สามชั้นจังคอยอยู่
อืม อืม
ส่วนด้านข้างที่เอามีเพราะว่าด้านภาคบ่ายนี่
อืม
แสงแดดมันแก่คือกัน
อืมอืม
ก็เลยจำเป็นต้องใส่อ่าปกติ
อ่า
ก็จะใส่ผ้าไว้นิ้วนั่นแหละ
ครับ
บังไว้นะครับจังค่อยให้กบเฮามันสุขภาพดี
ครับ ครับผม
อยู่นี่จะบ่มีบ่มีกบตาตาตาบอดนะครับ
อ๋อ
เออตาบอดตาขาวนะ
ครับผม
ภาษามัน
อืม
ส่วนในด้านทิศตะวันออกเป็นหยังคือจังใส่อันมุ้งตัวนี้
อืมอืม อืม
สืบเนื่องจากว่าอ่าเฮาย่านนกไม่กิน
อ่า
ก็เลยเดี๋ยวตัวนี้ใส่ไว้น้ำด้านข้างนี่น้ำ
อ่าบ่ให้นกเจ้านกอิหยังต่างๆอืม
ครับ อีกตัวหนึงที่ ไว้นิ้วด้านด้านข้างอีกด้านหนึงนะครับด้านทิศตะวันตกน่ะที่มีไว้นิ้วอยู่ป้องกันแสงภาคบ่ายนี่
มันมันมันดิ มันสิเต้นใส่กล้องได้นี่ อืม
มีรูปคนนี่ นกกับว่ากล้า
อืมอืมอืม
ทางทางนั้นมีรูปคน
อ่ามี
อ๋อ
นกมันว่ามันคน
รูปมีหยังแน่นกนกบ่
อ๋อ
จ้อง
อ๋อ
กล้าเข้ามาใกล้เลย
มัน
อ๋อนี่เอาอันเอารูปเพชรไว้เพื่อบ่ให้นกมันใกล้
จ้า
พอดีพอดีอะช่วงนั้นสมัครก็เลยได้มีรูปเจ้าของก็เลยเอาก็ขึ้น
เอาจอ
เอ๊ะเป็นหยังนกคือบ่กล้าเข้ามากินกบวะนะ
อืม
นกมันยาน
พวกนกพวกหยังบ่เข้ามาเลย
มันว่ามันคน
อ๋อนี่
มันว่ามันคนอยู่
คนเมืองมันอยู่
อันนี้มันเป็นภูมิปัญญา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทักภาพพระไทยอันนี้เบิ่งรูปภูมิปัญญา
อ่าเป็น
อันเพิ่นเอารูปเพิ่นตอนเพิ่นสมัครสจ
เอาเอาไว้นิ้วที่ที่ที่จะมีรูปอยู่นี่ใส่ไว้นำกบ
มาปกไว้ทางพี่อ่า
อ่านกนกที่บ่กล้าเข้ามาใกล้
อ๋อ นี่สาเหตุที่เฮ็ดแบบนี้นกเหลียวเห็นหูปคนหูปหยังแล้ว
บังไว้
บังไว้
นก ปกตินกเสียมากินลูกกบ
อ่า
ค่ะ มันเลยมาเห็นคนนี่ มันเลยว่ามันคนจ้องมันอยู่
มันเลยบ่กล้าเข้ามา
มันบินหนีเลย
อ๋อมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานี่เนาะ
จ้า เขาเจ้าถามอยู่เอ้าอาจารย์
เขาเอิ้นภูมิ อืม
อันนกว่ามากินกบติบ่มันย่านลูกพ่อ
อ๋อเออเออเอาอันนี้ได้ภูมิปัญญาตัวหนึ่งแล้ว
มันย่านลูกพ่อใหญ่เลย
เอาเข้าไปเบิ่งต่อป้านี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเสียงห้อง อันนี้หนึ่งสองอันนี้บอที่สามบัดนี้
สาม
นี่บอที่สามเลยเด้นี่
ค่ะ
นี่คือบอที่สามครับของ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวทายลงต่ำหน่อยเดี๋ยวมันจะเต้นถือกล้องเปียก
มันเต้นสูงเลยลูก
อ่ามันจะเต้นถือกล้องเปียก
มันเต้นกัดขึ้นเลยกัดมือเฮาพุ่นเลยมันสูงมันแข็งแรง
โอ้ยเป็นแต่อ่อนซ่อนเห็นแล้วก็ได้
จ้ะ
โอ้ยบ่กล้ากินดอกผู้ขา
อันนี้ อันนี้แต่ว่าบ่มีไว้นี่ผมใส่ตัวนี้แทนขี้หนู
อ่าใส่ตัวนี้แทน
กันป้องกันป้องกันนั่น
อ่าอัน
นก
นกป้องกันแนวที่มากินมันป้องกัน
ป้องกันนกป้องกันแสงแดดที่จะพาเข้าไปให้ถือตากบ
อ่า มันมีนกหลายอย่างนกนะอันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งอันที่สี่ไปเบิ่งอันอันที่สี่มันทั้งเบิดหกอันเนาะอันนี้นี่มันนี่นี่อันที่สี่เอา
อันที่สี่
เอาทายมันนี่มึงนี่บอที่สี่บาทนี่
ตามนี่มาแรงจะได้สูบมันขึ้นไปอัน
อ๋อ ใส่อินทผลัม
ใส่อินทผลัมทั้งหมด
ใช้ต้นไม้ใช้อินทผลัมเป็น
อืม อืม
ใส่ไดโวไดโว
ปุ๋ย จ้ะ
ดูดขึ้นเลย
ก็ย้อนแม่น FC โทรมาอยากเบิ่งความกบชัดๆคุณหมอวิสิตใจมันอาจารย์ชวีวัน
ใส่ จ้ะขอบ ขอบคุณที่เพิ่นอยากเบิ่งค่ะ
มื้อนี้ เท่ากิติชัยกลับมาตามสัญญาแล้วมาถ่ายคักๆให้เบิ่งเลยนะครับบ่จำกัดเวลา
เปลี่ยนน้ำมือเป็นมือ
ถ่ายได้ซะ อ๋อเปลี่ยนนะเฮาเฮาใส่วิธีการสูบใดเอา
แม่นแม่นสูบ
สูบเอาไดสูบไปใส่ต้นไม้ค่ะ
ใด อืมเอาน้ำขี้มันนี่สูบไปใส่ต้นไม้มันจะกลายเป็นปุ๋ย
จ้า ใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ย
บ่บ่ได้ซื้อปุ๋ยเลย
บ่ได้ซื้อปุ๋ยยากปลูกกกไม้
ค่ะ ก็ต้องซื้อปุ๋ยบอกกันว่าอย่าไปซื้อปุ๋ยเด้อเอาซ้ำนี่กับปุ๋ยคักแล้วว่าซั่นว่าค่ะ
อืมเป็น เป็นเป็นธรรมชาติ โอ้เบิ่งเบิ่งคุณบ่ย่านฮดคนมันนี่อ๋อเบิ่งเบิ่งลอยมาหา <laughs> ว้ายผู้ใดที่ว้ายว้ายมันมัน <laughs> ปาดปาด
เอ้า
ว้ายมันมันอยากหยอกเฮาตัวนี้
มันหยอกมันลึง
มัน มันอยากหยอกเฮาตัวนี้
จ้า
เอาเอา โอ้ย
มันมาแล้วคนหยอกเลยเหรอ
แมวเนี่ยมันอยากหยอกมันเนี่ยปาดกบหูจะความจะน้อยมันก็เว้าได้ตัวนี้
โอ้ยค่ะ
ปาด ผู้ใดเสียงบ่อื่นห้องอย่างเอาไปใต้อย่างเอาไปใต้ถ้ำนี่บ่อที่สี่อ่ะ
อยากออกโทรทัศน์น้ำเขา
ห้าหกไปเพิ่งไปเพิ่งบ่อที่ห้าที่หกบัดนี้
เดี๋ยวนี้ตลาดมันปิด
อ๋อ
แต่ว่าคันตลาดเปิดพร้อมอยู่ในนี้คือตัน
อืม อ๋อ
ตกเป็นตันอยู่
บ่ดีสองบ่นี่เอาอันที่มันบางๆโตนี่เพราะว่า
เออ
ขายไปแล้วร้อยกว่าโล
อ่าตั้งแต่ขายอันสองบ่อนี่
ค่ะ
อ๋อ
พอค่ะมันมาเอาร้อยร้อยห้าสิบโลแล้วก็
อ่า เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วค่ะ
อืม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 ขี่ขี่ให้เบิ่งด้วยสิ
แล้วก็ลูก
อืม
บ้านก็มาซื้อไปแน่พวกละสองโลสามโลสี่โลไป
อ่า ก็เลยจับตัวนี้
จ้ะ
ให้เบิ่งแล้วก็มาถึงบ่อบ่อพี่บ่อที่หกป่ะนี่บ่อที่หกได้บ่อสุดท้าย
อันนู้น
ขั้นขั้นสูบน้ำออกจังหวะจักว่ามันมีหลาย
วันหาปะ
เอ
มันอยู่
อ
ของอยู่ใน
ค่ะ
คุณ
ในมัน
บ่อนี่บ่อจับไปขายแน่แล้ว
ขายแล้วร้อยกว่าโลแล้วร้อยห้าสิบโล
ซึ่งอื สองบ่อในบ่อละร้อยห้าสิบโลแล้ว อืม โอ้เอาโอ้เบิ่งอยังจุใจเลยมือนี่
ค่ะ
เลยเป็นนั้นว่า นี่ FC โทรมาอยากสิเห็นฟาร์มกบของคุณหมอวิสิตใจมันกับอาจารย์ชวีวันทั้งสองท่านนะครับ
จ้ะ
มือนี้เขากิติชัยมาไทยให้พี่ให้น้องเบิงอยังจุใจเลยนะครับถึงหกบอกบนะครับ พี่น้องผู้สนใจ อยากสิมาเบิงงาน อยากสิมาศึกษา อยากสิมาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลมาได้ คุณหมอเพิ่นมีหอประชุมต้อนรับ อาจารย์ชวีเป็นวิทยากร สามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลา ส่วนคลิปนี้พี่น้องเบิ่งแล้ว ถ้าหากว่ามีความสนใจก็ขอความกรุณา กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยพ่อให้เท่ากิตติชัยเล่าได้มีค่าน้ำมูกน้ำมันรถไปหาทายมองหันมองนี้แล้วก็พ่อได้ค่าขนมหลาน ซึ่งเป็นสร้างภาพสำหรับคลิปนี้ ผู้ขาเฒ่ากิติชัยและคุณหมอวิจิตรใจมันอาจารย์เทวิวันกสิลาพี่และน้องไปเพียงสำนีก่อนครับก็ถือว่ากราบสวัสดีครับ